ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Shadow Fighter 2 นะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนมา แยกแยะ ว่า Shadow Fighter 1 กับ Shadow Fighter 2 เนี่ยมันต่างกันยังไงนะ แป๊บหนึ่งเสียงดังนิดหน่อยขอปิดเสียงนะครับกดเทิร์ที โอเค เอ็งไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกเล่นเป็นแล้วจ้า อ่ะเดี๋ยวพาไปดู Fighter 1ก่อน นี่คือ Fighter 1นะครับ Let's go ผมจะเล่นแค่ด่านเดียวพอ แล้วผมก็จะพาไปดู โอเคใช่ หน้าโหลดแทบไม่ต่างจากหน้าแรกแค่ไม่มีเลข2โอเค อุ้ยแต่ที่ต่างมีโฆษณาดิ
Get up. Stand firm.
ขออภัย โอเคกลับมาแล้ว นี่คือ Shadow Fighter 1นะครับ ใช่ นี่คือ Shadow Fighter 1ซึ่ง นี่ พวกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสีฟ้าแล้วก็อะไรพวกนี้ก็เป็นพวกประมาณสีฟ้าฟ้า ส่วนหน้านี้ก็สีฟ้า โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ สำหรับตัววัดค่าพลังส่วน ก็มันก็ อันนี้คือหน้ารับเคสก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนเงินก็ปกติ อันนี้ก็ปกติ โอเคเรามาดู Shadow Fighter 2กันนะฮะ Let's go โอเคแล้วนี่คือ Shadow Fighter 2ผมเพิ่งปิดเสียงไป โอเคเปิดไว้แค่เพลงนะฮะ ปิ้วว้าวโดนอยู่นะ โอเค ผมจริงผมเคยเล่นไปถึงไกลแล้วแหละ แต่ว่า ผมจะมาทำอย่างนี้ให้ทุกคนดูไง แล้วผมก็จะได้อันนี้ด้วย ทำอัพเวลจนถึง50กับเล่นไปถึง ซีซั่น1เล่นซีซั่น1ให้จบ ก็คือเล่นไปถึง เฮ้ย มันจากไหนเนี่ย ก็คือเล่นไปถึง จบเลย เล่นจนจบด่านธรรมดาจะนับเป็นซีซั่น1รวมทั้งหมด3ซีซั่นนะฮะ นี่ เนี่ยมันก็จะมีสอนเล่นอย่างนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผมกดออกให้ดู
See, you're very focused on work. Don't you spend time playing games?
โอเคโฆษณาจบแล้ว ซึ่งนี่คือหน้า แตกต่างจากภาคแรกเยอะเลยใช่ไหมครับ นี่ รับอะไรข้ออะไรก็จะเป็นอย่างนี้ มาสุดกับ เรื่องภาคหนึ่งผมจะไม่เล่นนะผมจะข้ามมาเล่นภาคสองเลยเพราะว่า มันจะนานเกินนะฮะเพราะว่าอีกแป๊บหนึ่ง ผมลงคลิปนี้ไป อีกประมาณแค่ไม่กี่วันมันก็จะวันที่ อันนี้แล้วจะปีใหม่แล้วเนี่ย ก็ขอสวัสดีปีใหม่สำหรับทุกคนด้วย อ่ะ หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งเรามาดูวิธีการเล่นด่าน อย่างนี้ แตก เก๋ ก็แล้วก็ ได้เต็มมือถือ นี่อันติโชว์หนึ่งที เป็นไงล่ะโคตรเท่
นี่มันบ้าอะไรกันสู้กันมันหยด
โทษที จบลงแล้วโอเค เกมนี้โฆษณาจบแล้วโอเค ขออภัยผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งโอเค และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้แป๊บนึงดัง อ่ะ ลืมอันนี้น่าสนเลยวะ งั้นเรายังไม่มีของโอเค โอเคนะ ก็ขอกราบสวัสดีเพียงเท่า เอ้ย ฮะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ